เคยถามตัวเองกันไหมครับว่าคนที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ยคือเวอร์ชั่นที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วหรือยัง ในการทำความเข้าใจครั้งนี้ เราจะมาดูกันว่าความคิดแบบนี้แหละครับ อาจจะเป็นกับดักที่ใหญ่ที่สุดเลยก็ได้ที่คอยขวางไม่ให้เราออกแบบอนาคตของตัวเอง และเราจะใช้หลักจิตวิทยามาช่วยปลดล็อกศักยภาพที่เราอาจไม่เคยนึกถึงมาก่อนได้ยังไง ลองถามตัวเองดูเล่นๆนะครับว่าอีก สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยเราอยากเห็นตัวเองเป็นคนแบบไหนคำถามง่ายๆแค่นี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่ทรงพลังมากๆเลยนะ ในการเริ่มออกแบบอนาคตของเรา ทีนี้พอย้อนกลับไปมองอดีตบ้างละครับจำตัวเองเมื่อ สิบ ปีก่อนได้ไหมโห เปลี่ยนไปเยอะเลยใช่ไหมครับ คนส่วนใหญ่นี่แทบจะเป็นคนละคนเลย แต่แปลกไหมครับ พอให้มองไปข้างหน้าทำไมเรากลับคิดว่า อืม อีก สิบ ปีข้างหน้า ฉันก็คงเป็นแบบนี้แหละ ไม่เปลี่ยนไปมากหรอก ไอ้ความรู้สึกแปลกๆนี่แหละครับ มันมีชื่อเรียกในทางจิตวิทยาด้วยนะ เขาเรียกว่าภาพลวงตาแห่งจุดสิ้นสุดของประวัติศาสตร์ หรือ the end of history illusion ครับ มันคืออะไร มันก็คือความเชื่อลึกๆของเรานี่แหละครับ ที่ว่าตัวเราในวันนี้เนี่ยคือ final version แล้ว เราผ่านอะไรมาเยอะ เปลี่ยนแปลงมาเยอะ จนถึงจุดนี้ แล้วเราก็เลยเผลอคิดไปว่า อนาคตข้างหน้าก็คงไม่เปลี่ยนไปจากนี้เท่าไหร่แล้วล่ะ ซึ่งนักจิตวิทยาบอกว่า นี่แหละครับ คือภาพลวงตาที่เราสร้างขึ้นมาเองล้วนๆเลย แดเนียล กิลเบิร์ต คนที่เขาศึกษาเรื่องนี้ เขาสรุปไว้ได้คมมากเลยครับ เขาบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยเป็นเหมือนงานที่ยังสร้างไม่เสร็จ แต่ดันเข้าใจผิดไปว่าตัวเองเสร็จสมบูรณ์แล้ว โอ้โห นี่มันคือแก่นของเรื่องนี้เลยจริง แล้วเรื่องนี้ไม่ใช่แค่คิดกันไปเองนะครับ เขาไปสำรวจคนมาจริง ๆ ไม่ใช่หลักร้อยหลักพันนะ แต่เกือบ สองหมื่น คนเลย ซึ่งผลก็คือคนส่วนใหญ่คิดแบบนี้กันทั้งนั้นเลยครับ อ่ะ มีตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมากๆเลย ลองนึกภาพตามนะครับ คนอายุ ยี่สิบ เนี่ย ส่วนใหญ่จะมั่นใจมากเลยว่า โอ้ย อีก สิบ ปีข้างหน้า ฉันก็ยังชอบกินของแบบนี้แหละ แต่พอไปถามคนอายุ สามสิบ จริง ๆ เขากลับบอกว่า โห รสนิยมเปลี่ยนไปคนละเรื่องเลย จากที่เคยชอบเบอร์เกอร์ ตอนนี้อาจจะหันมาชอบกินสลัดสุขภาพดีแล้วก็ได้ นี่แหละครับหลักฐานชัดๆเลยว่า เรามักจะประเมินการเปลี่ยนแปลงในอนาคตของตัวเอง ต่ำเกินไปเสมอ แต่ข่าวดีก็คือไอ้กำแพงภาพลวงตานี้เนี่ยเราทลายมันได้ครับ แค่เราต้องไปทำความรู้จักกับพลังของตัวตนในอนาคต หรือ future self ของเราให้ดีขึ้น ไอ้เรื่อง future self เนี่ยมันไม่ใช่แค่การคิดบวกสวยๆนะครับ แต่มันมีหลักการทางจิตวิทยารองรับเลยนะ ที่เรียกว่า prospective psychology เขาบอกว่าความสามารถในการจินตนาการถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นเนี่ยคือพลังพิเศษสุดๆของมนุษย์เราเลย เราสามารถใช้ภาพของคนที่เราอยากจะเป็นในอนาคต มาเป็นเหมือนเข็มทิศนำทางให้กับทุกการกระทำของเราในวันนี้ได้เลยครับ แล้วการมีภาพ future self ชัดๆ เนี่ยมันดียังไง ก็ลองนึกดูสิครับ มันเหมือนเรามี จี พี เอส ชีวิตส่วนตัวเลยนะ งานวิจัยเขาบอกว่ามันจะช่วยให้เราตัดสินใจเรื่องยากๆ ได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ เป้าหมายก็จะชัดเจนขึ้น และผลลัพธ์ที่ได้มันก็จะดีกว่าเดิม และที่สำคัญสุดๆ เลยคือ มันจะผลักดันให้เราเติบโตไปข้างหน้าอยู่ตลอดเวลาครับ เอาล่ะ แล้วเราจะเริ่มออกแบบตัวตนในอนาคตของเราได้ยังไง ไม่ต้องห่วงครับ มีพิมพ์เขียวง่ายๆ สาม ขั้นตอนมาให้ลองทำตามกันได้เลย สาม ขั้นตอนที่ว่านี้ก็คือ หนึ่ง. แยกตัวเองออกจากอดีตให้ได้ก่อน สอง. สร้างภาพอนาคตที่มันชัดเจนจับต้องได้ และ สาม. ขั้นตอนนี้ทรงพลังที่สุดเลย คือการเขียนเรื่องราวชีวิตของเราขึ้นมาใหม่ อ่ะ เรามาเจาะลึกกันทีละขั้นตอนเลยดีกว่าครับ ขั้นตอนแรกเลยนะ คือการเปลี่ยนภาษาที่เราคุยกับตัวเองครับ จากที่เคยบอกว่า ฉันเป็นคนแบบนั้น ฉันเป็นคนแบบนี้ ซึ่งมันเหมือนเป็นการตีกรอบตัวเองไว้เลยครับ ลองเปลี่ยนมาเป็นการจดบันทึกสั้น ๆ ในแต่ละวันดูครับว่า เอ๊ะวันนี้เราเปลี่ยนไปจากเมื่อวานยังไงบ้างนะ แค่นี้เองครับ เราจะเริ่มเห็นเลยว่า เฮ้ย เราไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่นี่นา พอเรารู้แล้วว่าเราเปลี่ยนแปลงได้ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่ สอง ครับ คือการสร้างภาพอนาคตให้มันชัดเจนขึ้นไปอีก ด้วยเครื่องมือที่เรียกว่า deliberate practice ครับ ซึ่งอันเนี้ยมันไม่ใช่แค่การนั่งฝันกลางวันนะ แต่มันคือการฝึกฝนที่จะมองเห็นอนาคตแบบมีกลยุทธ์เลยล่ะครับ วิธีการฝึกก็ง่ายๆครับ มีหลักอยู่ ห้า ข้อ เริ่มจากตั้งเป้าให้ชัดๆเลย แล้วก็ตัดทุกอย่างที่รบกวนสมาธิทิ้งไป จากนั้นก็โฟกัสทีละอย่างทำแล้วก็วัดผลที่สำคัญคือต้องคอยปรับเปลี่ยนวิธีไปเรื่อยๆนะครับ และข้อสุดท้ายคือ มันเห็นภาพตัวเองตอนที่ทำสำเร็จแล้ว ซ้ำๆในหัว จนมันกลายเป็นพิมพ์เขียวที่ชัดเจน ไม่ใช่แค่ความฝันลอยๆ อีกต่อไป มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ และขั้นตอนนี้อาจจะเปลี่ยนมุมมองของเราไปตลอดกาลเลยก็ได้นะ นั่นคือการทำความเข้าใจความแตกต่างระหว่างบุคลิกภาพ personality หรือก็คือตัวตนของเราในวันนี้ กับอัตลักษณ์ identity หรือคนที่เรากำลังจะกลายเป็น ลองดูตารางนี้นะครับ จะเห็นภาพชัดเลย บุคลิกภาพเนี่ยมันเหมือนภาพถ่ายจากอดีตครับ มันคือผลรวมของพฤติกรรมเก่าๆของเรา แต่อัตลักษณ์เนี่ยสิ มันคือภาพร่างของอนาคต มันคือการประกาศเลยว่าฉันกำลังจะไปทางนั้น การที่เราโฟกัสไปที่อัตลักษณ์ในอนาคตเนี่ย มันจะเหมือนแม่เหล็กเลยครับ ที่จะค่อยๆ ดึงดูดพฤติกรรมใหม่ๆเข้ามา จนสุดท้ายมันก็หล่อหลอมกลายเป็นบุคลิกภาพใหม่ที่เราอยากได้นั่นเอง ทั้งหมดที่ว่ามานี้มันเลยนำไปสู่การเปลี่ยนมุมมองที่สำคัญที่สุดเลยครับ คือการเลิกยึดติดกับตัวตนที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบัน แล้วหันมาเปิดใจกับความเป็นไปได้ทั้งหมดของตัวตนที่เรากำลังจะกลายเป็น ต้องจำไว้เลยนะครับว่าคนที่เราจะเป็นในอนาคตเนี่ยไม่ได้ถูกกำหนดด้วยว่าวันนี้เราเป็นใคร แต่วันนี้คือจุดสตาร์ทครับ คือจุดเริ่มต้นสำหรับคนที่เราเลือกที่จะเป็นต่างหาก สุดท้ายนี้คำถามเดิมตอนต้นเรื่องก็เลยกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่คราวนี้มันอาจจะมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าเดิมเยอะเลย ว่าคนที่เราอยากจะกลายเป็นในอีก สิบ ปีข้างหน้า คือคนแบบไหนกันแน่ เพราะการเดินทางครั้งใหม่ของเรา มันได้เริ่มต้นขึ้นแล้วตั้งแต่วินาทีนี้เลยครับ